ขายไทยปลายปีนี้ AVATR ศูนย์เจ็ด SUV สองพันยี่สิบห้า ชาร์จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเพียง สิบ นาที สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Insight Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้า SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจากจีน ที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในตลาดโลก และกำลังจะเข้ามาจำหน่ายในไทยช่วงปลายปีนี้ นี่คือ AVATR ศูนย์เจ็ด SUV สองพันยี่สิบห้า ผลงานความร่วมมือระหว่างช้างอานออโตโมบิล หัวเว่ย และ CATL วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ โรงงานอัจฉริยะดิจิทัลของช้างอานออโตโมบิล ได้เปิดสายการผลิต AVATR ศูนย์เจ็ด อย่างเป็นทางการ ถือเป็นรุ่นแรกที่ออกจากสายการผลิตของโรงงานใหม่ล่าสุดในจีน ซึ่งเป็นโรงงานที่ใช้ระบบดิจิทัลครบวงจร ตั้งแต่การออกแบบ การประกอบ ไปจนถึงการตรวจสอบคุณภาพขั้นสุดท้าย AVATR ศูนย์เจ็ด มีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นหลักในประเทศจีนคือ รุ่นขยายระยะทาง Range Extended Version ราคาประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือราว หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาทไทยครับ
รุ่นไฟฟ้าล้วน Pure Electric Version ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านบาทไทยครับ
ทั้งสองรุ่นมาพร้อมระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ หัวเว่ย เชนคุน เอ ดี เอส เอส อี และห้องโดยสารที่รันบนระบบ Harmony โอ เอส ของหัวเว่ย เช่นเดียวกับใน AVATR สิบสอง และ AVATR สิบเอ็ด ในรุ่นไฟฟ้าล้วน อี วี จะวิ่งได้ไกลสูงสุด หกร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ Performance เอ ดับเบิลยู ดี สามารถวิ่งได้ราว ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร รุ่น ทู ดับเบิลยู ดี มอเตอร์เดียว ให้กำลัง สามร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง ส่วนรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี มอเตอร์คู่ ให้กำลังรวม ห้าร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้เพียง สามจุดเก้า วินาทีเท่านั้นครับ AVATR ศูนย์เจ็ด มาพร้อมแพลตฟอร์ม แปดร้อย โวลต์ เอส ไอ ซี รองรับการชาร์จเร็วระดับ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ในการชาร์จแบบ ดี ซี สามารถเพิ่มพลังงานจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเพียง สิบ นาที ถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับรถไฟฟ้าในระดับเดียวกัน ด้านการออกแบบภายนอก AVATR ศูนย์เจ็ด เน้นความเรียบหรูและล้ำอนาคต มาพร้อมไฟหน้าแบบดิจิตอลเช่น Star Tour และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Star Ring ดีไซน์ต่อเนื่องรอบคัน มือจับประตูแบบซ่อนอัตโนมัติ ประตูไร้กรอบ ตัวถังมีขนาดยาว สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และมีฐานล้อ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ให้สัดส่วนที่สวยงามลงตัว ระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา เปิดประตูเข้ามา คุณจะพบกับห้องโดยสารที่ล้ำยุคสุดๆ หน้าจอพาโนรามายาว สามสิบห้าจุดสี่ นิ้ว แสดงข้อมูลครบทุกมุม หน้าจอกลางแบบลอยตัว สิบห้าจุดหก นิ้ว พร้อมระบบ Harmony โอ เอส ควบคุมได้ด้วยเสียง และหน้าจอด้านข้างอีก สอง จอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า ระบบไฟ Ambient Optical Surround เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ เบาะนั่งหนังระดับพรีเมียม พร้อมระบบระบายอากาศและนวดไฟฟ้าในบางรุ่น ระบบเสียงรอบทิศทาง Huawei Sound สิบสี่ ลำโพง สร้างบรรยากาศหรูหราขณะขับขี่ ระบบ Huawei เชนคุน เอ ดี เอส เอส อี เป็นหัวใจสำคัญของ AVATR ศูนย์เจ็ด ครับ มันใช้การประมวลผลร่วมกันของ LiDAR กล้องความละเอียดสูง สิบถึงสิบเอ็ด ตัว เรดาร์ครึ่งมิลลิเมตร สาม ตัว และเซ็นเซอร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัว เพื่อสร้างภาพจำลอง สาม ดี รอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบนี้สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางในระยะไกล ตรวจจับคนเดินถนน รถคันข้างหน้า หรือแม้แต่เส้นจราจร เพื่อช่วยให้รถขับอัตโนมัติได้อย่างปลอดภัยในเมืองและทางหลวง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบเตือนจุดอับสายตาครบชุดครับ ช่วงล่างของ AVATR ศูนย์เจ็ด ใช้ระบบการสะเทือนหน้าแบบปีกนกคู่ และหลังแบบ Multi-Link พร้อมระบบ Air Suspension สปริงลม และโช้คอัพแบบ ซี ดี ซี ที่สามารถปรับความหนืดได้อัตโนมัติตามสภาพถนน ให้ความรู้สึกนุ่มนวล มั่นคง และเนียบในทุกเส้นทาง ทั้งหมดนี้ทำให้ AVATR ศูนย์เจ็ด กลายเป็น SUV ไฟฟ้าที่ครบเครื่อง ทั้งดีไซน์ สมรรถนะ เทคโนโลยี และความหรูหรา เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถไฟฟ้าที่ทั้งแรง หรู และล้ำสมัยในคันเดียว แล้วคุณล่ะ คิดเห็นอย่างไรกับ AVATR ศูนย์เจ็ด SUV รุ่นนี้ คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ และรีวิวรถไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจากช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ